สวัสดีครับกอล์ฟ-พิชญะครับ รับบทเป็นเก้านะครับในเรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์ครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นการแบบถูกกลั่นแกล้งโดยผู้จัดการของตัวเก้าครับ มีข่าวที่ไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เขาต้องหนีไปพักใจที่บ้านเกิดของเขาอะไรเงี้ยครับ ไปรำลึกถึงการใช้ชีวิตแบบตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆอ่ะมันก็เลยมีเรื่องไปเกิดเหตุที่นั่นเกี่ยวกับไอ้ตัวสัตว์ประหลาดแย้ที่มันโผล่ออกมาครับ
ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยมันอาถรรพ์ สัตว์ประหลาด
เวลาคนมันเล่นแบบเห็นสัตว์ประหลาด ถ้ามันตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเราจะต้องแบบจินตนาการกับสิ่งที่มันไม่มีอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันต้องนึกว่าเลเวลของความกลัวมันต้องมากน้อยแค่ไหน เวลาเขาทำ ซี จี มา match กันแล้ว ถ้าแบบเล่นน้อยไปคนดูก็อาจจะรู้สึกว่าไม่มันไม่เห็นกลัวเลยว่ะอะไรเงี้ยครับ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่โหดนะอยากให้โหดบ้างนะจริงๆแล้ว <laughs> ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วแล้ว nature พี่เต้ยเป็นคนใจดีมากอ่ะพี่เต้ยเขาจะมีความขี้เกรงใจหรืออะไรเงี้ยเออใช่ใช่เดี๋ยวเออ เขาสร้างหัวของตัวแย้มาสีฟ้าๆเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็มีคนบังคับแล้วเราต้องขึ้นไปเล่นกับมันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบเออดีใจที่ได้มาอยู่ใน production แบบนี้อะไรเงี้ยครับอืม
ไปไป สะบัดไปสะบัดไป รู้สึกรำคาญเอ้ยเอ้ยยังไง
อยากจะฝากภาพยนตร์นะครับของคนไทยซึ่งจากจากหลายๆฉากที่ก๊อฟดูมาถือว่าถึงในระดับที่ก๊อฟรู้สึกภูมิใจว่าแบบเฮ้ยประเทศไทยทำ ซี จี ได้ระดับนี้แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เด็ดมากครับอยากให้อยากให้รอดูครับผม
ชีวิตนี้มันคือถนนวันเวกระแสเวลาไม่เคยกลับหลังมอง